สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยนิวก็จะมาแนะนำชาตัวหนึ่งนะคะ ที่นิวทานอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ชามาดาฟินนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยได้ดีมากเลยสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนนะคะ มาไม่ปกตินะหรือว่ามาแล้วปวดท้องหรือว่าประจำเดือนมีกลิ่นนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทานชาตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของผู้หญิงได้ดีมากๆเลย ซึ่งอันนี้นะคะเป็นกล่องที่สองของนิวแล้วนะ คือจะบอกว่าดื่มง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยก็มาจากสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวนิวก็จะมาชงให้ดูด้วยนะคะ ก็คือวิธีการทานเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ทุกคนก็ให้ทานกับแบบน้ำอุ่นนะคะ นี่ก็เตรียมน้ำอุ่นมาแล้วนะแล้วก็เป็นซองชานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็พอเราใส่ ซองชาลงไปน้ำอุ่นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ รอให้ชาละลายนะคะ แล้วก็ดื่มรับประทานได้เลยค่ะ